เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้
ยังหมด
ยังไม่หมด ยังไม่หมด
นี่ มีแต่ดอกใหญ่ โอ้ อ่ะ
คืออวบแท้ล่ะ
อวบแฮง
โอ้โห ถุงบักใหญ่เลย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดียามแลง กลับมาจากห้องป้าตุ่มพากันแวะ เห็นกองปาล์มข้างทาง แวะเลยเห็นเห็ดบานค่ำกับเห็ดขานางแบบ ก็เลยแวะ ก็เลยว่าสิเก็บเมือพี่น้อง มันงามอีหลี โอ้ย อยู่
อดใจบ่ไหว
บ่ฮู้
<laughs> เออ เห็ดออกเต็มเลย
งามงามแหม
ที่จริง
ใส่ถุงเอาเนาะ ไม่อยู่เขาจะใส่
แม่น ที่จริงมาเก็บตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
เออ
บ่ฮู้
เอ้ยสิ
เพิ่นหากะกองมันก็เลยยังขึ้นเห็ดบานค่ำอยู่
เออ
เฮาสิเก็บเอาแต่เห็ดขานางแบบนี้แหละ
เนาะ
เพราะว่ามันอร่อย โอ้โห ดูดูดู ดูดิ เป็นช่อเลย หยุมเอาแบบนี้ อึ๊บ พุ่น
สุดขาเลย
ฝนตกฮำๆ ใส่นี่ล่ะ ดูนี่ เลือกเอา เอาแต่ดอกใหญ่ๆ โลด ความหลาย
เต็มถุงหิ้วนี่เลยเนาะ
แม่น อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
คือนะ งามขนาดเลย ดอกอวบๆ มาเบิ่ง มาเบิ่ง คุณนะ
งามขนาดเลย มันเป็นก้อนเลยครับ
เออ เป็นก้อนเลยพุ่นน่ะ ป๊าด ได้แบบนี้จัก 10 ช่อ
ขึ้นอยู่หม่องเดียวเนาะ
นะ อุ้ย อวบพร้อมดอก อันนี้ยังว่านี่บ่อวบปานใดนี่
เยอะมาก อึ๊บ ขายาวๆ ดอกนี้เหมือนเขาจะเหี่ยว มันอยากลื่นเด้อพ่อพี่น้อง อยากลื่น โอ้
ดอกอวบๆ ดอกบานเพิ่นวานนี่ เก็บแป๊บเดียวครึ่งถุงละ มันหลายนี่แหละเนาะ
เอาครับ
ช่อเป็นช่ออยู่ กองพุ้นก็เต็มเลย พุ้น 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 โอ้ย แนมเห็นแต่ไกลเลย เต็มเลยเนาะ
แล้วมันไหม นี่จ้ะ โอ้ เป็นช่อเลย
เป็นก้อนเลยครับนี่ อยู่หม่องเดียวกันเลย
น้องถามแม่มา เป็นหยังคือว่าเป็นเห็ดขานางแบบ ขามันยาวติ พี่น้องว่า
แม่น
แม่น
ขามันยาว
ขามันยาว พุ้นน่ะ ผู้ ขาแม่ พี่น้องนี่แหละพาเอิ้นให้ ตอนแรกสาวติ๊กก็เอิ้นแต่เห็ดบานค่ำ พี่น้องว่า มันยาวแบบนี้เปลี่ยนชื่อให้เป็นเห็ดขานางแบบโลดว่ะ ก็เลยเป็นชื่อเห็ดขานางแบบมาเลย ป๊าด มันคืออวบแท้น่ะ
อ้วนเลย
พุ้นน่ะ มีแต่ดอกอ้วนๆ
ดอกใหญ่ๆ ครับ
พุ้นน่ะ โอ้ย สามดอกเต็มมือ มึงดู
เออ หมาย
แต่เก่ามันบ่ได้ดอกขนาดนี้เด้
เนาะ
นี่สามดอกเต็มมือ
ดอกใหญ่
ใส่ถุง ขนาดขาเพิ่นยาว บ่มีถุงมือมันลื่นจ้ะพี่น้อง ดอกลื่น ปุ๊บ อึ๊บ เป็นช่อเป็นก้อนเลย
ดอกอวบคักครับ ขึ้นหลาย
โอ้ น้ำมด เอาได้หมดอยู่นำนี่ เบิ่งนี่ มันอยู่นำดอกบาน โอ้ย ฝั่งสีงามแฮง เป็นแผ่นเลย เซลฟี่ไว้ เซลฟี่ไว้
ดูเลยครับ
สาวโลด คัก เห็ดแซ่บๆในกองปาล์มจ้ะเอาไปยำนี่ไปพี่น้อง อร่อยเหมือนเห็ดเข็มเลยเด้นี่ ดีบ่ดีแซ่บกว่าเพราะว่าเพิ่นมีความหวานแล้วก็ดอกใหญ่กว่าเนาะ สดๆ
เต็มเลยคุณ นี่ มดกัดบดจี้ หรือว่าดีใจอย่างแรงขยงขยง
<laughs>
มดกัด
ทางเมือทางผ่านก็มีของ แนวกินให้เมือเก็บนำทางพี่น้องเอ้ย
สองดอกนี่โพดละ
ป๊าดดอกบักใหญ่
เบิ่ง
ฟ้า
สองดอกนี่ เต็มเลย
เป็นคืบ
ใหญ่แฮง
เก็บกินของ
ไม้นี่ดอกอวบ
ของบ้านเมื่อวานเต็มเลยเนาะ
บ่มีไผเก็บ
ไปกลับทางที่กัน
โอ้ย
ดอก
เดี๋ยว
ป๊าด
เฮ้ พ่อพี่น้อง
หม้องเดียว
โคตรโพ้
โอ ยเป็นก้อนเลยครับนี่
เป็นก้อนเลยอ่ะ
เป็นแผ่นเลยหม้องเดียว
แค่นี้เดี๋ยว เก็บไป
ปานว่าเอาเสื้อมาโรยเนาะหม้องนี้เนาะ
ขึ้นเองเด้
ขึ้นเต็มเลยครับ
ขึ้นเองตามธรรมชาติเด้อของพี่น้องอ้วนพี่จีพี่จี จีจี
เจ้าของสวนเพิ่นก็บ่ได้ห่วงเด้อ
จีจีก็คือดีด
เบิ่งดอกบานมันเนาะอยู่เนาะ ไม่มีคนเก็บ
นี่จ้ะ
ไม่มีคนหวง
มันเป็น อันนี้เพิ่นบ่ค่อยเก็บกันหรอกเห็ดชนิดนี้
บ่เจ้าของแซ่บ
แม่นเพิ่นสิกินกันแต่เห็ดฟางปาล์ม
เอาหลายๆเลย
เอาได้เลย
ให้แม่ฟิต เมื่อบ้าน
เออให้แม่ฟิตมือนะเดี๋ยวมื้อใหม่น้องอิ๋วมาเก็บไว้เยอะๆพอ
เพิ่นสั่งอยู่
ทางแถวเฮือนก็เยอะเหมือนกันโอ้มีคนไผสั่ง น้องดาบ่
สั่งเอามาฝากนี่ละ
อ๋อนึกว่าดา
เอามากินเนี่ยเด้อว่ะ ไปนำบ้าน
จะเห็ดชนิดอย่างแรกเนาะเอาไปฝากเบิดทุกชนิดอะไร โอ้เป็นแผ่นอยู่ข้างบนถูกปะ กองนี้เยอะแม่เก็บเลย บนทางถูกปะ ถูก
กองเดียว
ดอกใหญ่อีกต่างหาก
พอมุก คุณอาบึงแม่ได้มา
อุ้ยขายาวสวย
นี่ดอกงามๆ
สะออนอ่ะ
โหขนาดเลย นางแบบงามขนาดเลยอยู่นี่
นางแบบมิสแกรนด์บ่นี่
ไผเบิ่งมิดแกนเนี่ย
นะพี่น้อง
สมหวังบ่หรือผิดหวังแอบเชียร์ใคร
สมหวัง ไม่อยู่เชียร์อินเดีย
เฮ้ย สมหวังสมมง
สมมงสมมง
ถ้าอยากได้มงซื้อใส่เอง
แม่อยู่มักเบิ่งนางงามพ่อพี่น้องเบิ่งตลอด มา
โอ้ยกองนี่ก็ได้ เต็มเลย
เต็มขึ้นเต็มกองเลยครับ
เออ มีชนิดเดียวเลย
ถุงเด้อน้องอิ๋วมือเต็มแล้ว
<laughs> เก็บกองเดียวก็เต็มมือ
<laughs> ทางนี้มือเต็มแล้วครับ ยุมเอายุมเอาแล้ว
ขายาวๆ มันทางจากลื่นๆเมือกๆแล้วจากเห็ดชนิดนี้ค่ะ
นี่ครับ
จ้ะ ชุบ มันจะลื่นๆมันเชื่อกัน ไหลเลย
บางดอกก็ดึงบ่ขึ้นกับมุนนะครับ
มันมื่น นะ ว้ายพี่จุ่มพี่ มันเชื่อก็บ่เห็นเลยพี่น้องก็เหยียบนั่นก็มี
นี่ครับ หาบางอันบางดอกก็อยู่ในอัน ลายปาล์มเป็นก้อนก็มีครับถ้าว่าบ่เปิดนี่บ่เห็น
แมน มันยังบ่โผล่ขึ้นมาเนาะ
แม่นครับ
ผู้ถุงเฮาอยู่ผู้ เก็บขมุกขมุมอยู่ผู้ ได้จักมกจักพัดแล้วเนาะ นี่ดิอุ้ยพุ่นน่ะ
เครื่องถุง
ฝนก็ไล่อยู่ได้ดิพี่น้องมืดเข้ามืดเข้านี่
อืม
เฮ็ดกะสะออนฝนก็สิมาเอาที่
อืม เก็บกันยังไง
อย่าฟ้าวตกเด้อ
โอ้มัน โอ้ยพี่คุณ
มือใหม่เขาค่อยมาใหม่เนาะ
ค่อยมาใหม่ค่อยมาใหม่เอาตะกร้าอย่างมา
เต
เอาลูกหมายละ
รียมพร้อม มื้อนี้มา
ดีนะที่แวะเบิ่งนี่ถ้าระบบหู
เออ ออกไปทาง
เป็นช่อเลย เฮ้ย อือหือ เป็นแผ่น โอ้โอ้โอ้ เละ นี่โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่ง้
โอ
น้ำมด
ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมด ชุบ อุ้ยสวยมาก มันดอกนะก็งามงาม
มันบ่หมดดอกเก็บมื้อนี้ค่ะ
เออ
<laughs>
เราต้องพอเอาด้วยเนาะ
แม่น
งามขนาดมาเบิ่งมาเบิ่ง มาพี่มาพี่ โอ้ ป๊าดมันเป็นช่ออยู่เนี่ย
ป๊าดเป็นก้อนเลยครับ มัน เรียงกันอยู่
โอ้ยเห็นแต่ไกลเลย
ป๊าด สุดยอดเลย
โอ้ ลูก มันลื่น แต่อยากให้ได้ขายาวๆมันฟินเนาะ แต่ว่านั่นแหละมันลื่นนิดนึงเด้ โอ้พอพี่น้องเบิ่ง
ป๊าดแม่นอีหยังกองนี่ก็ได้ เป็นแผ่น เอานี่ก่อน
ป๊าด
เอาดอกนี่ก่อนมันอ้วน กระจุกอยู่นี่ ขึ้นมานะ นะ พี่มัน คุณนะ
แต่ละดอกครับ
เสียงขาเนาะ
แม่น
กัว
<chuckles>
คุณนะ
เก็บกันฟินๆเลยครับ <chuckles>
คุณนะ
เต็มมือ
สวยมาก
นี่ มีแต่ดอกใหญ่ โอ้
อืม
คืออวบแท้ล่ะ
อวบแฮง
โอ้โห ถุงบักใหญ่แล้วคุณ
พอแล้วจ้าบัดนี้เดี๋ยวมันสิ
มืด
มืด สิพากันกลับบ้าน
เพราะว่า
เพราะว่า อีกไกลเลย
<laughs> อีกประมาณ20 กิโลกว่าจะถึง ได้แนวกินแรงแล้ว ถ้าหันเมื่อถึงเราต้องเฝ้าลวกเฝ้าคิดแต่เพราะว่า
แกงกะแซ่บเลยนี่
แม่นเฝ้าลวกก่อนที่มันสิบานเนาะเพราะว่ามันเป็นเห็ดบานค่ำหรือเห็ดโคนน้อยแต่ขายาวก็เลยเอิ้นว่าเห็ดขานางแบบนี่แหละอ่ะลาพี่น้องเลยด้วยจ้ะก่อนเมื่อก็พาได้พาพี่น้องเก็บเห็ดฟินๆม่วนๆนำกันต่อคิดว่าสิบ่ได้มีคลิปอย่างให้พี่น้องเบิ่งแล้วมื้อนี่เพราะว่าอยู่ห้องประตุ่มมื้อนี่ไปสังสรรค์กินกันโน่นนี่นั่นบางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอะนะแต่ก็ย่านพี่น้องถามหาว่าเขาไปใส่เนาะนี่แหละจ้ะกลับแล้วบัดนี้กลับไปพยาแล้วอ่ะคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องสำนี้เลยเด้อจ้าสวัสดีจ้า
จ้า แม่น สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ